ครับวันนี้เราจะมาทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง OPPO Reno 4C 5G กันนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout Battle ตอนนี้เราอยู่กับการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 30 fps ของทาง OPPO Reno 4C 5G ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดในเรทราคาหมื่นต้นๆของทาง OPPO นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่รองรับการถ่ายวิดีโอที่ 4K ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคเลย แต่ในเรื่องของการกันสั่นนั้น เท่าที่ดูจอภาพตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยเด่นมากเท่าไหร่นักนะครับ รวมถึงในการใช้งานเลนส์มุมกว้างนั้นจะรองรับที่ตัว Full HD เท่านั้น ส่วนในเรื่องของการซูมต่างๆนั้นก็รองรับนะครับ ซูมแตะ 2 เท่า 5 เท่า แล้วก็สูงสุดที่ 10 เท่า แต่จะเห็นว่าการกันสั่นนั้นมันไม่มีพวก ESOS เข้ามาช่วย ในการถ่าย 4K อาจจะทำให้มีความสั่นไหวเยอะพอสมควรเลย ส่วนในตอนนี้สีแสงต่างๆค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงนะครับผมรวมถึงรายละเอียดต่างๆนั้นถือว่าใช้งานค่อนข้างโอเคครับสำหรับทาง OPPO Reno 4C 5G ตัวนี้ การโฟกัสก็ถือว่าไวพอสมควรนะฮะ นี่ ไม่ได้วืบวาบอะไร แล้วก็ที่ชอบคือสีนั้นตรงพอสมควรในการใช้งานจริงๆ ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอของทาง OPPO Reno 4C หรือว่า OPPO Reno 4Z 5G นะครับ ในรุ่นนี้รองรับในการถ่ายวิดีโอสูงสุดถึง 4K 30 fps แต่ในเรื่องของเลนส์มุมกว้างนั้นรองรับที่ Full HD 30 fps เท่านั้น ในตอนนี้เราอยู่กับความละเอียดที่ 4K 30 fps ในสภาพแสงในเวลากลางคืนนะครับผมก็ต้องบอกว่า ในเรื่องของคุณภาพเมื่อเทียบกับเรทราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ รองรับ 4K ถ่ายได้สบายๆ รวมถึงการเก็บแสงสีต่างๆ นั้นถือว่าใช้งานค่อนข้างโอเคมากๆ ในเรื่องของการอัดเสียงต่างๆ นั้นมีไมค์อัดเสียงรบกวนมาให้นะครับ ในการถ่ายก็ถือว่าอัดเสียงได้ดีระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีทั้งฟีเจอร์ในเรื่องของการกันสั่นพิเศษนะครับ โหมดการถ่ายแบบ Portrait ต่างๆ ก็ใส่เข้ามาให้ ทำให้ตัว OPPO Reno 4C ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แต่ในเรื่องของการกันสั่นนะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เท่าที่ทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเดินถือมือเดียวก็มีสั่นไหวอยู่บ้างพอสมควรเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อถ่ายเสร็จแล้วนั้นมันจะมีการ process ทำให้การกันสั่นนิ่งขึ้นหรือไม่อย่างไรนั้น ก็ดูกันอีกทีนึงครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD 30 fps แน่นอนว่าในการถ่ายแบบนี้นั้น ในเรื่องของการกันสั่นนั้นดีขึ้นแน่นอนครับ คือตอนนี้เดินถือมือเดียวอยู่ แต่แน่นอนว่าเป็นระบบกันสั่นแบบ EIS แน่นอนว่าอาจจะมีจังหวะที่ภาพนั้นเหมือนการซ้อนภาพอยู่บ้างเล็กน้อย ในช่วงที่เราทดสอบนั้นมันเป็นฝนค่อนข้างตกทั้งวันครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีแสงแดดอะไรเยอะแยะมากเท่าไหร่นักในการทดสอบการถ่ายก็เป็นคร่าวๆในความละเอียดประมาณนี้ละกัน ส่วนโทนสีต่างๆนั้นถือว่าใช้งานค่อนข้างโอเค แล้วก็ในสภาพแสงแบบนี้ก็จะมีน้อยค่อนข้างเห็นแบบได้ชัดเจนบ้างในพวกส่วนของที่มืดๆตามใต้อาคารอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการปรับไปในมุมกว้างนั้น ต้องกดหยุดและกดอัดใหม่เท่านั้นไม่สามารถกดถ่ายได้เลยนะฮะ เนี่ยครับเมื่อเรามาใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้ว การกันสั่นก็จะ drop ลงไปด้วยรวมถึงการโฟกัสก็จะไม่มีโฟกัสอะไรเข้ามา เนื่องจากเป็นเลนส์มุมกว้างที่แบบ fix focus นั่นเอง แต่ที่ได้ภาพนะครับจะเห็นว่าสามารถเก็บอาคาร มุมตรงนี้ได้พอดีเลยนะครับผมเนี่ยข้อดีของเลนส์มุมกว้างที่ใช้งานก็คือ ในเรื่องของมุมมองต่างๆนั้นก็จะใช้งานได้ถนัดขึ้น เก็บอะไรได้ดีขึ้น แต่เรื่องของคุณภาพหรือว่าการโฟกัสอะไรต่างๆนั้นก็จะ drop ลงไปเป็นปกติ นะครับสภาพอากาศตอนนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะครับผมก็จะโทนสีครึ้มๆนิดนึง แต่ตัวกล้องก็ยังถือว่าจัดการแสงสีค่อนข้างโอเคอยู่พอสมควรเลย ครับมาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full HD นะครับเป็น 30 fps ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการรองรับ มันไม่รองรับในการถ่าย 60 เฟรมเลยแม้จะเป็นความละเอียด Full HD ก็ตาม ตอนนี้เราอยู่กับการถ่ายแบบวิดีโอมุมกว้างนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นปกติของการใช้งานเลนส์มุมกว้างนั้น ภาพที่ได้ก็จะมืดลงไปนะครับ แต่ภาพที่ได้ก็จะกว้างขึ้น รวมถึงในเรื่องของคุณภาพต่างๆนั้นแน่นอนว่าจะ drop ลงไปจากตัวเลนส์ปกติแบบชัดเจนเลย ส่วนในเรื่องของการกันสั่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะครับจะเห็นว่ามันค่อนข้างมืดมากๆ ก็ถือว่าเป็นปกติในการใช้งานพวกเลนส์มุมกว้างแล้วก็รูรับแสงแคบๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมื่อใช้เลนส์ปกติแล้วภาพที่ได้แล้วก็ความสว่างนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับเมื่อเราปรับมาใช้เลนส์ปกติจะเห็นได้ชัดเลยว่าความสว่างนั้นมากขึ้น การกันสั่นนั้นทำได้ดีขึ้นรวมถึงโทนสีต่างๆ นั้นก็โอเคขึ้นมาก แต่การโฟกัสต่างๆ white balance เวลาเจอผิวคนหรือว่าแสงมืดๆมากๆ มันก็ยังมีอยู่บ้างนะครับที่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นัก รวมถึงการทำงานของ EIS ทำให้จังหวะก้าวเดินนะครับ จะเห็นว่าเป็นการซ้อนของภาพในระบบ EIS ของมัน นี่ แต่ถ้าอยู่นิ่งๆนั้นในเรื่องของคุณภาพ ก็ถือว่าพอใช้ได้ในเรทราคาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เด่นมากแล้วก็ไม่ได้แย่มาก แต่ถ้าหากถามกันว่าน่าเสียดายในหลาย ๆ เรื่องก็เช่นในเรื่องของการรองรับ 60 เฟรมอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีมาให้ นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนเลนส์มุมกว้างมาเลนส์ปกติก็ต้องกดหยุดและกดอัดใหม่เท่านั้น ส่วนเรื่องของการอัดเสียงก็ถือว่าพอใช้ได้ตามเรทราคาของมันครับ ไม่ได้แย่มากนัก แล้วก็อัดเสียงคนพูดได้ยังคงชัดเจนอยู่พอสมควร ครับสำหรับฟีเจอร์การสั่นพิเศษของทาง OPPO Reno 4 C 5G หรือว่า 4Z 5G ตัวนี้ ก็ยังคงใส่เข้ามาให้นะครับ รองรับในการเดินหรือว่าวิ่งถ่ายได้ แต่แน่นอนว่าในตอนนี้คือสภาพแสงทั้งวัน 2-3 วันนี้พายุมันเข้า ทำให้เราไม่สามารถทดสอบแบบว่าอากาศจัดๆหรือว่าแสงแดดจัดๆได้ว่าคุณภาพมันจะทำได้ดีประมาณไหน เพราะว่าในการถ่ายที่แสงน้อยหรือว่าท้องฟ้าครึ้มๆแบบนี้ภาพในการใช้งานของ EIS นั้นมันจะมีการซ้อนภาพค่อนข้างเยอะทำให้อาจจะไม่ได้เนียนตาเท่ากับเวลามีแดดตรงๆ หรือว่ามีแดดแรงๆเท่าไหร่นักนะครับ ก็ทดสอบเท่าที่ทำได้แล้วกันในตอนนี้ เพราะว่าช่วงนี้ก็พายุเข้าตลอดเวลานะครับผมจะเห็นว่า มันยังคงมีความสั่นไหวอยู่พอสมควรมันเป็นคล้ายๆกับสภาพแสงที่แสงมันน้อยนะครับ อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการกันสั่นมันไม่ได้เทพมากเท่าไหร่นัก ในสภาพแสงแบบนี้ก็แนะนำว่าให้ใช้ในช่วงที่แดดจัดๆจะดีกว่า แล้วก็ผลที่ได้ก็จะดีกว่านี้แน่นอนนะครับ กันสั่นพิเศษนั้นทาง OPPO Reno 4C หรือว่า 4Z ตัวนี้ก็รองรับนะครับผมในการถ่ายวิดีโอกันสั่นพิเศษ แล้วก็สามารถใช้งานความละเอียด Full HD ได้ทำให้เราสามารถวิ่งถ่ายแบบนี้ได้สบายๆ แต่แน่นอนว่าในการถ่ายแบบนี้มันเป็นการใช้งานเลนส์มุมกว้างแล้วก็มา crop ภาพ ทำงานร่วมกันทำให้ในเรื่องของการเก็บแสงคุณภาพตัวสีหรือว่า คุณภาพในการใช้งานอาจจะไม่ได้เทพมากนะแต่การกันสั่นนั้นถือว่าทำได้ดีแน่นอนครับในเรื่องของการทำงานของระบบกันสั่นพิเศษของทาง OPPO ตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่าเราสามารถเดินถือมือเดียวถ่ายได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องสั่นไหวเท่าตัวปกตินะครับผม แต่ในเรื่องของคุณภาพการเก็บแสงสีต่างๆนั้นก็จะ drop ลงไปจากเลนส์ปกติแบบชัดเจน นะครับทดสอบวิ่งดูมันก็แต่แน่นอนว่าในเวลากลางคืนนั้นการเปิดโหมดกันสั่นพิเศษนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม้จะเป็นในรุ่นเรือธงหรือรุ่นอื่นก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของระบบนี้ละกัน ครับมาต่อที่การถ่ายกล้องหน้านะครับผมในความละเอียด Full HD เป็นรองรับสูงสุดของทาง OPPO Reno 4C 5G ตัวนี้แน่นอนว่าในเรื่องของการกันสั่นเท่าที่ดูในจอภาพตอนนี้คือมันสั่นไหวพอสมควรแต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อถ่ายเสร็จแล้วหรือว่าเอาไป process ในซอฟต์แวร์ของมันเองนั้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องของโทนสี skin tone ต่างๆนั้นทาง OPPO ถือว่ายังคงเป็นค่ายที่ทำซอฟต์แวร์กล้องหน้าออกมาค่อนข้างดีครับผมค่อนข้างประทับใจในส่วนนี้แล้วก็การจัดการแสงสีใบหน้าฉากหลังก็ไม่ได้โอเวอร์แล้วก็ไม่ได้มืดมากเกินไปด้วย แล้วก็ในรุ่นนี้มีฟีเจอร์ในการละลายหลังหรือว่า Beauty มาให้ด้วยแต่ก็รองรับในความละเอียดที่ HD 720p เท่านั้น นะครับส่วนมุมมองนี้ยืดสุดแขนก็จะได้ประมาณนี้เก็บบริเวณลำตัวได้นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็โทนสีภาพค่อนข้างใช้งานได้แล้วก็ skin tone อันนี้โอเคมากๆเลย นะครับเมื่อการใช้งานละลายหลังหรือว่า bokeh ในการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก็รองรับนะครับเราจะเห็นว่าฉากหลังอันนี้มันจะเบลอพอสมควรเลยแต่การจับนั้นมันเหมือนจะเป็นการจับเน้นใบหน้าเป็นหลักนะครับแล้วก็ฉากหลังจะเบลอบางทีการยกมือพวกนี้อาจจะ tracking ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติของการใช้งานพวกซอฟต์แวร์ถ่ายพวกนี้นะครับผม ส่วนในการเก็บขอบเส้นผมต่างๆนะในตอนนี้คือสภาพแสงมันอาจจะครึ้มๆแต่ก็ยังเก็บพวกขอบตัวเสื้อผ้าเส้นผมต่างๆได้ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ โทนสีต่างๆนะค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงนะครับแล้วก็รวมถึงการเบลอก็เป็นปกติของพวกนี้ปรับไปที่ 60% ซึ่งสามารถปรับได้นะครับว่าจะเอาเบลอมากกว่านี้หรือว่าเบลอน้อยกว่านี้ได้ก่อนถ่ายแต่ขณะถ่ายนั้นจะไม่สามารถปรับ bokeh อะไรพวกนี้ได้ นะครับส่วนเรื่องของการอัดเสียงในตัวนี้ก็ยังคงมีไมค์ตัดเสียงรบกวนเข้ามาให้ระดับเสียงแอดมินพูดเหมือนกันทุกรุ่นที่ทดสอบนะครับก็เป็นประมาณนี้ดูกันว่าเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้จะตัดได้มากน้อยแค่ไหนกัน ครับมาที่กล้องหน้าของทาง OPPO Reno 4C 5G นะครับผม รองรับในความละเอียดสูงสุดที่ Full HD 30 fps แน่นอนว่าก็ถือว่าทำเรื่องของการเก็บมุมมองยืดสุดแขนได้ค่อนข้างดี รวมถึงการเก็บสภาพแสงต่างๆนั้นค่อนข้างโอเคมากๆ ในส่วนของตัวไมค์นั้นก็มีไมค์ตัดเสียงเข้ามาให้ ตอนนี้ก็คือมีเสียงลมเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่เสียงคนพูดนั้นก็ถือว่าค่อนข้างชัดนะครับ ในเรื่องของโทนสีต่างๆนั้นเมื่อเจอแสงแบบนี้ก็ยังพอเก็บได้ครับ ผิวคนก็ไม่ได้เพี้ยนมากเกินไป แต่ถ้าหากย้อนแสงแบบนี้ก็จะมีการ white balance เพี้ยนอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผม นี่ กล้องหน้านี้ก็ให้มา 2 ตัว แต่อีกตัวนึงก็เป็นการจับระยะ ก็รองรับในการถ่ายโหมด Portrait Video ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการกันสั่นก็กลางๆครับ ไม่ได้เด่นมากนัก แล้วก็ไม่มีการสั่นพิเศษอะไรเข้ามาให้ แต่ยังดีที่มีการถ่ายโหมด Portrait Video ใส่เข้ามาให้กับตัว OPPO Reno 4C ตัวนี้นะครับ ครับในการถ่าย bokeh mode ก็ใส่เข้ามาให้นะครับผมทำให้ฉากหลังนั้นมันจะเบลอๆแบบนี้ แต่แน่นอนว่าพวกซอฟต์แวร์พวกนี้เวลาใช้งานจริงๆ หรือว่าใช้งานเวลากลางคืนมันอาจจะไม่ได้เด่นเท่าไหร่ แล้วก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังคงเป็นการใช้งานซอฟต์แวร์อยู่ แล้วก็ทำให้ฉากหลังนั้นค่อนข้างเบลอ ส่วนความละเอียดนั้นความคมชัดก็จะ drop ลงไปจากเดิมอยู่พอสมควรถ้าไม่ได้มีอะไรเข้ามาช่วยแบบนี้นะครับผมแต่เรื่องของคุณภาพก็ถือว่าดีขึ้น การเก็บขอบแม้จะเป็นเวลากลางคืนก็ถือว่าโอเคพอสมควรเลย นี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของฟีเจอร์ Portrait Video ของทาง OPPO Reno 4C 5G ตัวนี้